สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาสองเท่า
จะไปเล่าเรื่องอีกแล้วค่ะ
ครับติดตามนะครับ
ติดตามนะคะ
สองเท่าวันนี้อยู่ที่วัดดอนภู่หรือวัดป่าดอนภู่ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันนี้พาลูกสาวมาไหว้ขอพรและทำบุญ ทราบว่าที่วัดนี้เป็นวัดที่มีพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลานุภาพที่ให้ความสำเร็จให้สมปรารถนาทุกประการ ทุกๆท่านที่มาขอพร เมื่อได้แล้วก็จะสร้างรูปปั้นไว้เป็นการแก้บน ในส่วนของรูปปั้นที่เราเห็นทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สอบถามจากหลวงพ่อท่านให้ข้อมูลว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รูปปั้นขึ้นไป ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ใครจะปั้นรูปอะไรก็ได้ ทางวัดจะมีพื้นที่ให้ ท่านที่ไม่อยากจะปั้น ท่านก็สามารถที่จะทำบุญโดยการบริจาคสีหรือวัสดุอื่นใดก็ได้นะครับ ช่วงนี้วัดกำลังปรับปรุงและพัฒนา ที่วัดแห่งนี้มีรายการดังๆหลายรายการนะครับมาถ่าย และส่วนใหญ่ในเวลากลางคืนก็จะมีความรู้สึกถึงพลังแห่งความวังเวงความเงียบ ได้คุยกับท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านบอกว่าเวลากลางคืนบรรยากาศเงียบเหงา วังเวงน่ากลัวนะครับ ขนาดท่านเป็นคนในพื้นที่เวลาจะมารับหลวงพ่อก็ต้องหาเพื่อนมาด้วยนะครับในเวลากลางค่ำกลางคืน เมื่อเป็นเช่นนั้นสำหรับผมเองนั้นครับ ขออนุญาตเดินในเวลากลางวันดีกว่า กลางคืนอยู่ไกลคงไม่สะดวกครับ วันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายภาพให้ท่านได้ชมรูปปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะไม่บรรยายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ารูปปั้นมีเยอะแล้วก็พื้นที่สำหรับวัดนี้ก็ทราบจากหลวงพ่อว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะก็ประมาณไม่ต่ำกว่า หกสิบ ไร่นะขึ้นไปนะครับ เราก็ใช้เวลาเดินกันพอสมควรนะครับ อากาศก็ถือว่าค่อนข้างจะร้อนนิดนึงวันนี้ แต่ยังไงก็จะพยายามเก็บภาพรูปปั้นสวยๆนะครับ ให้ท่านได้ชมกัน ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ